เรื่องราวที่มีคนพูดถึงนะคะ หลายคนบอกว่าไปช้อปปิ้ง
อืม ครับ
<laughs> รีบไปช้อปปิ้งค่ะ เพราะว่าเขาจะรื้อแล้วนะคะเขาเขาจริงเขารื้อแล้วล่ะ
อ๋อ ใช่ฮะ
แล้วก็ของบางร้านหลาย ๆ ร้านที่บริเวณสะพานเหล็กเนี่ยเขาก็เลยออกมาเลหลังเซลล์กันสุดๆก็มี
อืม โอ้โหบางร้านนี่ก็ทิ้งเลยนะฮะจะไม่ขายต่อแล้วขายเซลล์ให้หมดเลย
จะไม่ขายต่อแล้ว ใช่ค่ะเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ ครับ
ก็เพื่อนดิฉันมีโอกาสได้ไปซื้อของมาค่ะซื้อของถูกมานะคะ
นะฮะ อืม
ก็ทางด้านของกทมนะคะ มีการประสานกับการไฟฟ้านครหลวงค่ะ ตัดไฟฟ้าเลยนะคะ ในพื้นที่ย่านสะพานเหล็ก เพื่อความปลอดภัยในการรื้อถอนอาคารและสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำพื้นที่สาธารณะ ล่าสุดนะคะทำไปได้ทั้งหมด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว และตั้งเป้าต้องเรียบร้อยทั้งหมดภายในกลางเดือนหน้าค่ะ เรามาดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ รองผู้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นเปิดเผยหลังจากที่ลงพื้นที่ ตรวจการดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำพื้นที่คลองโอ่งอ่าง หรือว่าสะพานเหล็กนะคะว่ากรุงเทพมหานครนั้นได้ดำเนินการรื้อถอนอาคารมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม โดยขณะนี้สามารถรื้อถอนไปแล้วกว่าร้อยละสามสิบสาม คือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คูหาเหลือพื้นที่ต้องเร่งรื้อถอนอีกประมาณ
อืม
สามร้อย คูหาด้วยกันค่ะ
โอ้โห โล่งเลยนะฮะ
เกลี้ยงเลยค่ะ <laughs> กำหนดนะคะการรื้อถอนให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
อืม
ค่อนข้างจะเร่งเลยทีเดียว เพื่อดำเนินการปรับภูมิทัศน์
เหรอ
คลองในส่วนอื่นๆต่อไปค่ะคุณ
หลายคนไม่รู้ว่าอ้าวตรงนี้มีคลองด้วยเหรอ
ตรงนี้มีคลองด้วยเหรอว่าไม่เราไม่เคยเห็นมันมานานแล้วค่ะ
ไม่เคยเห็นคลองเลยฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไปซื้อของกันที่นี่
เดินอยู่ข้างบนไม่เคยเห็นคลองเลยฮะ
ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ไม่ค่อยสังเกตเนี่ยนะคะเนี่ยวัน
อ่านี่ตกใจเลยอ้าวมีคลองด้วยเหรอ
คราวนี้ได้เห็นชัดๆละนะคะเขาบอกว่าพื้นที่บริเวณสะพานเหล็กเป็นพื้นที่ไม่มั่นคงค่ะ
ฮะ
เนื่องจากมีการสร้างต่อเติมที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมอีกทั้งการต่อไฟฟ้าเข้าพื้นที่เนี่ยก็เป็นการต่ออย่างไม่ถูกต้องด้วย จึงหวั่นเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อประชาชนแล้วก็ผู้ค้าในพื้นที่ได้กรุงเทพมหานครเลยประสานการไฟฟ้านครหลวงให้ดำเนินการตัดไฟฟ้าซะเลยในพื้นที่นะคะ โดยจะเริ่มดำเนินการในเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็หวังอยากจะให้พื้นที่สะพานเหล็กนั้นได้รับการปรับปรุงให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์โดยเร็วค่ะ
ครับ